หน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัว สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ หนึ่ง เสียงที่เกิดจากการสั่นของสิ่งต่างๆ สอง เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียง สาม การมีสมาธิในการฟังเสียง สี่ เสียงสัญญาณสำคัญต่างๆ และ ห้า การดูแลรักษาหู และการป้องกันอันตรายจากเสียงดังค่ะ สาระที่หนึ่ง เสียงที่เกิดจากการสั่นของสิ่งต่างๆ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือน ก็จะทำให้เกิดเสียงค่ะ ตัวอย่างเช่น เสียงระฆัง เสียงลูกกระพวน เสียงกีตาร์ เสียงกิ่งสัญญาณ และเสียงนาฬิกาปลุกค่ะ สาระที่สอง เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียง เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียง จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะคะ เสียงจะแบ่งออกเป็นเสียงที่เกิดตามธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากมนุษย์ เสียงที่เกิดจากสัตว์ และก็เสียงที่เกิดจากวัตถุสิ่งของค่ะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่ เสียงฝนตก เสียงน้ำไหล เสียงใบไม้ เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าผ่า เสียงลม และเสียงจากสัตว์ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ มีเสียงเครื่องดนตรี เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรทัศน์ เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เสียงยานพาหนะ และเสียงของใช้ต่างๆค่ะ สาระที่สาม การมีสมาธิในการฟังเสียง การแยกเสียงดัง เสียงเบา วัตถุต่างกันจะทำให้เสียงที่แตกต่างกันนะคะ เสียงมีแหล่งที่มาต่างกันค่ะ เสียงก็จะมีความแตกต่างกัน เสียงมีทั้งเสียงดังและเสียงเบา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องตั้งใจฟังนะคะ และมีสมาธิในการฟังเสียง เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เสียงนั้นเป็นเสียงอะไรค่ะ เด็กๆ ลองฟังเพลงต่อไปนี้ดูนะคะ แล้วช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินในเพลงนี้ มีเสียงอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ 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 เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักห นะ ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
ฟังเพลงจบแล้ว เมื่อกี้เด็กๆได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ ไหนช่วยกันตอบคุณครูหน่อย มีเสียงฝนตก เสียงรถไฟ เสียงนกกำลังเจาะต้นไม้ เสียงวัวร้อง เสียงกระดิ่งจากรถจักรยาน และเสียงตดค่ะ สาระที่สี่ เสียงสื่อสัญญาณสำคัญต่างๆ เสียงมีความสำคัญกับคนเรามากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงไซเรนรถพยาบาล หรือรถฉุกเฉิน เพื่อเปิดขอทางให้รถข้างหน้าทราบว่า มีอุบัติเหตุฉุกเฉินอยู่ค่ะ ต้องรีบไปโดยด่วน เสียงนาฬิกาปลุก เปิดเพื่อปลุกให้ทุกคนตื่น หรือเตือนเวลาให้กับทุกคน เสียงกิ่งประตู เสียงกิ่งโรงเรียน และอีกหลายเสียงสัญญาณที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ค่ะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาระที่ห้า การดูแลรักษาหู และการป้องกันอันตรายจากเสียงดัง การดูแลรักษาหูทำได้ไม่ยากนะคะเด็กๆ แค่เด็กๆดูแลรักษาความสะอาดบริเวณใบหู รูหู ไม่นำไม้หรือของแข็งไปแหย่หูหรือแคะหูค่ะ เพราะอาจจะทำให้แก้วหูของเด็กๆฉีกได้นะคะ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังนะคะ ไม่ฟังเสียงที่ดังเกินไป และฟังเป็นเวลานานๆนะคะ หากมีความผิดปกติ ควรรีบปรึกษาแพทย์เลยนะคะ สัปดาห์นี้ เด็กๆได้เรียนรู้เนื้อหาครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายหน่วย คุณครูให้เด็กๆทำใบงานประจำหน่วยตามที่คุณครูได้ให้ไปสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ